จะเห็นว่าฝุ่นควันคละคลุ้งอยู่ในอากาศริมถนนสายโพพระยาท่าเรือค่ะอยู่ในอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ในพื้นที่ยังพบการลักลอบจุดไฟเพื่อที่จะเผาตอซังข้าวและเศษซากวัชพืชทางการเกษตรต่างๆนะคะวัสดุทางการเกษตรต่างๆซึ่งการตรวจวัดปริมาณฝุ่น PM 2.5 วันนี้สีส้มค่ะค่าฝุ่นขนาดเล็กอยู่ที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใน 7 อำเภอ จังหวัดอ่างทองได้ออกประกาศไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งแล้วนะคะขอความร่วมมือเกษตรกรอย่าเผาในพื้นที่โล่งแจ้งค่ะแต่ยังคงพบการลักลอบเผาอยู่ซึ่งก็ทำให้คนที่ได้รับผลกระทบเขาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจังกับคนที่ฝ่าฝืนการขอความร่วมมือนะคะ ส่วนที่อำเภอเมืองชัยภูมิค่ะ ก็ยังคงพบปัญหาอยู่ ดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลขออภัยค่ะดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมืองไปฉีดน้ำที่เกิดปัญหาไฟลุกไหม้ในสวนยูคาลิปตัสและไร่อ้อยของชาวบ้านนะคะไฟเนี่ยเกิดขึ้นจากการลักลอบเผาวัชพืชค่ะทำให้ไฟลุกลามไปยังแปลงเกษตรแล้วก็เกิดปัญหาฝุ่นควันสีดำแบบนี้ลอยคลักคลุ้งไปทั่วนะคะชาวบ้านก็เกรงว่านอกเหนือจากเรื่องของคุณภาพอากาศแล้วไฟจะลุกไหม้เข้าไปในชุมชนด้วย เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่ายังคงพบพฤติกรรมลักลอบเผาเศษวัชพืชอยู่นะคะสภาพอากาศในปีนี้ก็แห้งแล้งทำให้วัชพืชติดไฟได้ง่ายลุกลามไปยังพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะจะพบเห็นกลุ่มควันทั้งในเขตอำเภอเมืองชัยภูมิภักดีชุมพลหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์และคอนสวรรค์นะคะ
จุดกันเนาะ
ที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาเตือนแล้วนะคะเรื่องของการเผาตอซังข้าวถ้าพบจะเอาผิดโดยทันทีแต่ก็ยังพบการลักลอบเผาอยู่ค่ะนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ค่าฝุ่นในพื้นที่ก็พุ่งสูงขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ